สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้นะครับผมนำปริศนาธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการปิดตาปิดหูปิดปากมาฝากทุกๆท่านกันนะครับหลายๆท่านนะครับคงจะเคยเห็นปริศนาธรรมนี้ โดยมีลิงสามตัวเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างปริศนาธรรมนี้นะครับลิงสามตัวนี้จะนั่งแล้วก็ปิดตาปิดหูปิดปากนะครับ มีความหมายมากนะครับถ้าเราใส่ใจแล้วนำไปเป็นแบบของชีวิตนะครับเราจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราเรียกว่าปริศนาธรรม ปิดตา ปิดหูปิดปากโดยมีลิงสามตัวเป็นสัญลักษณ์เราเรียกว่า ทฤษฎีลิงสามตัวนะครับทฤษฎีลิงสามตัว หลายๆท่านคงเคยเห็นในโซเชียลหรืออาจจะเคยเห็นในหนังสือ หรืออาจจะเดินไปตามร้านตามตลาดอาจจะเห็นรูปลิงนะครับที่ทำมืออย่างนี้เขาบอกว่าต้นกำเนิดของภาพปริศนาธรรมอันโด่งดังนี้ เริ่มมาจากลักษณะภาพแกะสลักบนบานประตูของ ศาลเจ้า นิโกโทโช จังหวัดนิโก ประเทศญี่ปุ่น ตามข้อมูลที่ได้มานะครับในบรรดาลิงสามตัวนั้นตัวที่หนึ่งมิสลุใช้มือปิดตา ตัวที่สอง คิกะสลุ ใช้มือปิดหู และตัวที่สาม อิวะสลุ ใช้มือปิดปากนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ ลิงแสดงออกมาให้เห็นนะครับ คือปริศนาธรรมที่มีใจความสำคัญในหลักที่ว่าด้วย การไม่รับรู้โดยการมองในสิ่งที่ไม่ดี การไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ดี และ การไม่กล่าววาจา ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับโดยลิงแสดงสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเหมาะสำหรับทุกคนที่ สามารถนำไปใช้ได้นำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับคือต้องรู้จักควบคุมการมองต้องรู้จักควบคุมการฟัง และ ต้องรู้จักควบคุมการพูดนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าใครไม่ควบคุมในสามเรื่องนี้ปัญหาของชีวิตก็จะเกิดขึ้นอีกมากมายนะครับ มือปิดตาหมายถึง การไม่รับรู้โดยการมองในสิ่งไม่ดี รู้จักควบคุมการมองว่าอะไรควรมองหรือไม่ควรมอง อย่าเชื่อในสิ่งที่เรามองเห็นทั้งหมด นะครับสิ่งที่เรามองเห็นทั้งหมดนั้น จงอย่าเชื่อ เพราะบางครั้งสิ่งที่เรามองเห็น ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด นะครับสิ่งที่เรามองเห็นนั้น ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดมันมีความหมายอีกมองแล้วก็ต้องพิจารณาไตร่ตรองนะครับ อย่าตัดสินคนทันทีที่เห็นในทุกๆเรื่องนะครับให้พิจารณาก่อน นั่นคือเรื่องของการปิดตานะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการปิดหูหมายถึงการไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ดี คนเราควรจะรู้จักควบคุมว่าอะไรที่ควรฟังหรือไม่ควรฟัง ต้องแยกแยะสิ่งที่ฟังมา ที่เขาบอกว่า ฟังหูไว้หูนะครับอย่าเชื่อทั้งหมดในสิ่งที่ฟังมาวิเคราะห์โดยใช้หลักการและเหตุผลมาประกอบเข้าด้วยกัน อย่าเชื่อในสิ่งที่เราฟังทั้งหมด นะครับ เขาบอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เราฟังมาทั้งหมดฟังหูไว้หูเพราะมันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้ นะครับเพราะว่าคนเราพูดปั้นแต่งกันได้นะครับเราผู้ฟังก็อย่าเชื่อทั้งหมดต้องวิเคราะห์ก่อน ทีนี้มาดูเรื่องปิดปาก มือปิดปากหมายถึง การไม่กล่าววาจาในสิ่งที่ไม่ดี รู้จักควบคุมการพูด รู้จักควบคุมว่าอะไรควรพูดหรืออะไรไม่ควรพูดนะครับ อะไรบ้างที่ไม่ควรพูดอะไรบ้างที่ควรพูดเราต้องรู้จักควบคุม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้ปฏิบัติงานก็ควรจะต้องไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูด เพราะคำพูดของเราอาจจะไปกระทบกับบุคคลอื่นโดย ไม่รู้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้ปฏิบัติงานก็ควรต้องไตร่ตรองก่อน การพูดไปแล้วไปกระทบกับผู้อื่นนั้นอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย ต่อองค์กรได้ นะครับแล้วภาพลักษณ์ที่เขามองเรามันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดอะไรก็ควรจะคิด และพิจารณาให้ดีก่อนพูด นั่นคือปริศนาธรรมทั้งสามข้อ ปิดตา ปิดหูปิดปาก โดย มีลิงสามตัวเป็นตัวแสดง ทฤษฎีลิงสามตัวนั่นเอง นะครับ เป็นปริศนาธรรมที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้ปฏิบัติงานหรือพวกเราทั่วๆไปนะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เพราะว่าเราอยู่ในสังคมต้องเจอผู้คนเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้คนนี่แหละถ้าเราไม่แยกแยะไม่พิจารณาไม่วิเคราะห์แล้วก็ ดำเนินชีวิตไปแบบไม่คิดอะไรเลยนะครับเราก็จะเข้าสู่โหมดของปัญหาที่มีต่อกันระหว่างบุคคลนะครับ เป็นเรื่องของปริศนาธรรมที่สามารถที่จะนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับ ผมก็คิดว่ามีประโยชน์ต่อทุกท่าน จึงนำมาฝากกันนะครับ โอเคครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามครับ ขอให้บุญรักษา ขอให้พระคุ้มครองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ